สองคนนี้เขาบอกว่า
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ขอทำคลิปสอบถาม ขอทำคลิป
ครับผม
อะไรไม่รู้นะพี่น้อง
นี่นะครับผม
ตั้งกล้องเลย
วันนี้ขอไปทักทายครับน้องใหม่ครับ น้องใหม่ หรือว่า
ลูกชาย
ใช่ไหม
คนเล็กบอก
คือตั้งแต่มาคือยังไม่ได้ทำคลิปเป็นทางการไง
ใช่
วันนี้ก็
ผมเนี่ยมองพวกเจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยวนั่นแหละ
ผมเนี่ยชะเง้อมองอยู่ พวกเจ้าทำไมไม่มาถ่ายกับคอยเนาะ
สาเหตุที่ว่าเนาะ บางครั้งก็อยากให้เป็นส่วนตัวบ้างเนาะ ส่วนตัวบ้างนะครับผม ไม่ใช่ว่า
คงมีแขกมาแล้วก็
เออ นี่แหละ
คุยธุรงธุระ
เรื่อง
ไม่เข้ามา
แล้วแรกคลิปที่ไปเราไปบ้านไปเอารถเนาะ ก็มีนั่นแบบว่าจะเรื่องราคาแล้วนี่ไง ผมก็ลบทิ้งหนึ่งคลิปนะ ลบทิ้งเพราะว่านายจะซื้อไม่ซื้อแบบนี้ไง ผมก็
ยังไม่ได้ข้อสรุป
เออ ยังไม่มีข้อสรุปไง
วันนั้นที่ผมพาไปดูรถคันนี้
ใช่ ใช่
วันนั้นอ่ะ คือผมเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจว่า
ใช่นั่นไง
จะซื้อหรือไม่ซื้อ
นั่นแหละ
วันนั้นยังตกลงราคากันไม่ได้
ครับผม
แล้วก็ผมก็ยังลังเลนะ แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่ารถมันเป็นที่มาที่ไปยังไง
ครับผม
พอผมก็เลยไปคุยกันนอกรอบ ไปคุยกันหลังไมค์ ผมก็เลยอ่ะ
เราก็ไม่กล้าสรุปเนาะ ไม่กล้าสรุป
วันต่อมาอีกวันสองวันโน้น ผมถึงจะตัดสินใจ
ครับผม
ก็ถือเป็นเซอร์ไพรส์
ครับผม
วันนั้นที่ไปดูนะ วันนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจไปดูเฉยๆ
นี่
วันนั้นแล้วก็ไปดูไม่คิดว่าจะเอาด้วย
แต่ว่าวันนี้คือ
ไปดูตอนแรกอ่ะ พาทุกคนไปเพื่อจะ
คอนเทนต์
ถ่ายคอนเทนต์เฉยๆ เออ แล้วก็ถ้าเกิดมันสวยก็โอเค แต่ถ้ามันไม่นั่นก็ถือว่าได้คอนเทนต์ละกันคิดวันนั้นนะ
ครับผม แต่วันนี้ถือว่า โอเคแล้ว ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจ
เราก็อยากแสดงความยินดีวันนั้น แต่ว่าปล่อยให้เขารดน้ำมนต์
ใช่ เออ นั่นแหละ
รับขวัญอะไรก่อน เราค่อยมาวุ่นวาย เพราะว่ามันเป็นรถของแอนไน
ใช่
ส่วนตัวของเขานะครับ
ใช่
เราจะมายุ่มย่ามเราก็ไม่ มันถือว่า
นั่นแหละ
นะ ใช่ไหม เราก็ถือให้แอนไน
โอ้ สุดยอด ผม
รดน้ำมนต์
มันก็มี
เรียบร้อยก่อน
บางครั้งมันก็มีเวลาส่วนตัวนะ ส่วนตัวก็มี ส่วนตัวก็ให้เป็นส่วนตัวบ้างเนาะ ใช่ไหมแต่วันนี้เรามาทักทายเป็นแบบทางการ
ใช่ เออ เราจะมา
ต้อนรับน้องใหม่นะครับผม
เรามาดูเลย
ที่เราเชื่อเราต้องใช้คันนี้อีก ไปด้วยกันนาน อีกนานนะ FC
ใช่นะครับ
นะครับ อันนี้เป็นนิสสันเออ
เพราะว่า รถคันนี้พวกเราก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
นั่นแหละครับผม
ไปไหนเราก็จะไปด้วยกันคันนี้
ครับ
เออ
เวลามีของมีอะไรไปนอนที่ไหนเราก็ไปอันนี้แหละ
ถือว่าเป็นคันสี่ประตูสวยเนาะ
ผมเห็นคันนี้แล้วผมดีใจนะ แอนไน ดีใจมากๆเลย
เพราะว่า
ผมจะเปิดประตูเองแล้วไงตอนนี้
แต่
โดยปกติแล้วนั่งไอ้นิสสันคันบิ๊กเอ็มนะคุณจะยังไงนะ
ผมก็ พี่เขาก็เปิดให้ผมนั่นแหละ
นาวาร่าฟรอนเทียร์ใช่ไหม
เป็นบาง
นี่ครับ
นะครับ
คือป้าย
เห็นแล้วโอเคเลยปลื้มเลย
ทุกคน
ป้ายเปลี่ยนแล้ว ป้ายเปลี่ยนแล้ว
วันนี้เปลี่ยนแผ่นป้าย
เฮ้ย
โอ้โหครับผม
ไหน
เมื่อกี้
นี่ครับผม
ได้มา
เราอย่าพูดนะ เราอย่าพูดนะ
ไม่พูด พูด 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 พูดนะ ไม่พูด
นี่นะครับ ป้ายทะเบียน
ก็ถ่ายเฉยครับผม
นะครับ ป้ายทะเบียนใหม่นะ FC ทุกท่านนะครับ
ครับ นี่ปีไหน ปีไหน ปี
ยังใหม่ๆเลยนะครับนะ
รถเหรอ
เออ ปี
นี่ครับ นี่
รถมันประมาณ
43
คือป้ายทะเบียนใหม่นะ FC ทุกท่านนะครับนะ
เออเออ
ลืมดู
แต่ว่าสวยนะ สี่ประตูครับผม นี่นะครับ
สีขาวเนาะ สีขาวเนาะก็เป็น
โอ้โห ครับผม
นะ ดับเบิลแคปหรือว่าสี่ประตูใช่ไหม
เออ สี่ประตูเลยแหละ สวยงามเลยอะนะครับผม โอ้โห
โอ้ เหมาะกับการลุยเลยเนี่ย
เออ
เหมาะเลยเนาะ
การลุยเลยรถคันเนี้ย
น้ำมันเป็นน้ำมันโอเคป่ะที่ขับมา
ผมขับดูนะ เท่าที่ขับดูนะ หนึ่งคือมันพุ่งออกตัวเนี่ย มันแรงกว่ารถเดิม
โอ้
โอ้
มันแรงกว่าไอ้คันนิสสันที่เราเคยขี่เนาะ แล้วก็มันแรงออกตัวแรงกว่าไอ้
รถเก๋ง
ออโต้
เออ
เออ เราแตะนิดเดียวมันจะวืดไปเลย
โอ้ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะ เครื่อง
เครื่อง 2,500
อ๋อ นะครับผม นี่ครับ ถือว่า
ขอชมภายในได้ไหม
ได้
ได้ ได้ ได้ เรียนเชิญครับ ผมก็อยากจะถามพวกคุณอยู่
นะครับ
ว่าที่เปิดถังน้ำมันมันอยู่ไหนครับ
เหรอ อันนี้ผมรู้นะ โอ้โห ใหญ่โต
พี่น้อง
เดี๋ยวขอเปิดแฟลช
ไม่เปิด
สวยงาม
ในอนาคต
จะลองไปถามร้านคาร์แคร์ว่าเขาซักเบาะให้ได้ไหม ผมว่าอาจจะไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยซ้ำ
โอ้ หอมอ่ะ
ซักแล้วมันจะดูใหม่แล้วเขาก็จะตากแห้งแบบผึ่งไว้เนี่ย
กลิ่นดีกลิ่นดีนะ นี่ครับผม โอ้โห
ถ้าเจ้าไม่
กว้างดี FC
แต่ถ้าเจ้าอยากได้ลายใหม่ก็แล้วแต่นะ
ว่าจะไปหุ้มเป็นเบาะหนังอะนะ
นะครับผม
เพราะว่าเป็นเบาะหนังเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปื้อน
โอ้
เออ
เหรอ
เพราะว่าอันเนี้ยมัน
มันมีผ้าไหมเหรอ ผ้า เป็นผ้า
มันจะเปื้อนเนาะเวลาเราไปทำงานอะนะ
เป็นผ้าคลุมนี่เหรอ ผ้าคลุมไม่ได้
เวลาเราทำงานอะมันจะเปื้อน
นะครับ FC โอ้ นะครับผมดู วันนี้รีวิวครับ รีวิว
อันนี้น่าจะ
น้องชาย
เวลาเราไปทำงานเนาะ
ครับ
โดยปกติแล้วต้องเปิด ต้องเอียงเบาะให้กันถึงจะเข้าไปข้างในได้เนาะ อันนี้ก็น่าจะเปิดประตูของใครของมันเลย
นี่คือ
ได้ ได้
เออ นะครับผม เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงเนาะ
สะดวกสบายยิ่งขึ้น
เพราะว่ารถเก่าผมลำบาก ผมเลยเปิดให้เหมือนกับเป็นลูกน้องเลยผมอะ จะลงก็อีกกี้ลงก็ต้อง
ความสำเร็จเนาะ
<coughs> คือแสดงความดีใจ ดีใจกันแน่นะครับผมที่
นะครับ แล้วก็
ด้าน
ที่ไม่ได้มาถ่ายด้วยความเกรงใจ
ใช่ครับผม ใช่
ความเกรงใจ
ครับผม
อยากให้ผม
คือพูดจากใจนะ คือพูดจากใจ ไม่มีคำว่าอิจฉาริษยา ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีในใจนะครับผม มีแต่ยินดีนะครับผม ปรีดานะครับผม
ผมเข้าใจอยู่ เพราะว่าบางทีผมเวลาคุยต่อราคาต่ออะไรกัน ผมก็ไม่ได้ถ่าย ผมก็
เออ ผมพยายามจะไม่พูดนะ เพราะว่าพูดแล้วมันยังไง ผมคนแบบปากพล่อยไง
เออ เอา
เดี๋ยวมันจะออก มันจะไปใหญ่ผมไง
ใช่
ผมพูดแล้วมันจะไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ
เราไม่รู้ดีกว่า
ใช่
ปล่อยให้อยู่เป็นเวลา
สังเกตดูว่าในคลิปอาจจะไม่มีเรื่องต่อรองราคาหรือว่าอะไรเนี่ย
ครับผม ครับผม ใช่ นั่นแหละ
ไม่ได้คุยในคลิป เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราต่อยังไง
นะครับนะ
ในตอนนี้เปิดน้ำมันเองเยอะ
ฮะ
ในเปิดน้ำมัน
รู้จักที่เปิดถังน้ำมันไหม
อ่ะดิ
รุ่นนี้ผมเคยขับประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว
เคยแล้ว
นะครับ
มันอยู่ตรงไหน
มาเกิดมาเปิดเลย ขับเลย
ไม่ใช่ อันนี้ฝากระโปรง
เออ
อันนี้อะไรเอ่ย มีปรับกระจกนะครับ
เออ เออ เหมือนกันแล้ว
คลิกๆ นี่นะ
เออ ไม่รู้
ผมหาจนเหนื่อยแล้ว หาไม่เจอ
เออ
ที่เปิดถังน้ำมัน ฮะ
ออกยัง
อย่า มาเลย มาเลย
มันอยู่ตรงไหน
เฮ้ย นี่ เฮ้ย หา FC
เฮ้ย ออกแล้วเหรอ
เอาแล้ว นี่
ยา
นี่
โอ้ คุณเจอเนาะ
คุณเก่งเนาะ คุณเคยขับใช่ไหมนี่
ผมเคยขับ ก็ของอาผมก็นาวาร่าตัวนี้เกียร์ถอยก็ต้องกดลงใช่ไหม
โอ้ ถ้าคุณ
มันเป็นรุ่นแรกแต่ก่อนอ่ะ ที่ขับแล้วเกียร์ถอย เดี๋ยวจะหา
มีรุ่นหนึ่งที่กดเป็นเกียร์ถอยใช่ไหม
กด กดลง รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ดึง ถ้าพวกคง
เออ ดึง ดึง เขาอีซูก็ดึง วันนั้นผมถอยไม่เป็นเลย ไป
เออ ดึง
ถอยไม่เป็น หาไปชั่วโมงอ่ะ กว่าจะไปได้ ดีที่ไม่รบกวนชาวบ้านเขาที่มาอยู่กลางทาง
อีซูซุมันดึงเหรอ
ดึง
ดึงยังไง
เออ
ฟอร์ดเขาก็ดึง
ดึงขึ้นมาค่อย
อ๋อ ดึงขึ้นมาแล้วค่อยถอยหลัง อ๋อ อันนี้กด
เออ
ของเจ้านี่กดตัวนี้ ตัวแรก
ผมหาตั้งนานนะ โอ้โห ดีที่
หกเกียร์ หกเกียร์
นะครับผม FC
เดี๋ยวจะหาว่าค่อยโม้อีก
มันตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน
แสดงว่าถ้าเกิดผมเหนื่อยนี่คุณก็ขับเปลี่ยนได้นี่
ไหนตัวไหน ตัวไหนที่เปิดน้ำมัน มันนี่คุณมารีวิวดิ เปิดน้ำมันตรงไหน
ผมหาที่เปิดน้ำมันทั้งวันเลยวันนี้
คุณกดตัวไหนเมื่อกี้นี่
คุณไปกดมุมตรงไหนของมัน
คุณเอาพวงมาลัยออกนี่
โอ้
โอ้
ย สมพ่อผมมองไม่เห็น โอ้ ตายแล้ว
โอ้ย
พวงมาลัยมันบังเอาไว้อยู่
เสร็จผมบังเขา FC
ตายแล้ว
สายสงสายสิญจน์เจ้าบังไว้
โอ้
นั่นแหละ
ผมก็หา มันไม่มีปุ่ม
ใครจะหาเจอ
นั่นแหละ
นะ
ตอนแรกอะผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนรถ
เออ
แบบว่ารถของเราดึงข้างใต้นั่นใช่ไหม
บางรุ่นอะมันจะปลดล็อก
อ๋อ
ไม่ ถ้าไม่มีพวงมาลัยผมเห็นแล้วนั่นน่ะ รู้แล้วแหละนะ
อ๋อ
ด้วยความที่เรา
เหมือนรถคันเก่าเนี่ยมันปลดล็อกเด้
เออ
มันปลดล็อก ปลดล็อกเซ็นทรัลล็อกของมันอะก็คือมันก็จะเปิดให้ได้
เออ เออ
เออ
โอ้
ผมก็ดูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
ไม่ ไม่
ผมกดจนแบตจะหมดแล้วนะเออ
จริงเหรอ
มันเป็นที่พวงมาลัยนั่นแหละ พวงไม่ ใบไม้แหละ ใบที่เราบูชาแหละนะครับผม
นี่ อันนี้ เออ ไว้อยู่นะ
อ่าฮะ
แล้วได้ทำคลิปไหมนี่ หาที่เปิดน้ำมัน
ผมเนี่ยไม่กล้าทำ
เออ
โอ้
ผมอายเขา
เดี๋ยว
ผมก็เลย
ดีแล้ว ดีแล้วแหละ โอ้ ถ่ายแล้ว เขารู้หมดเลยทีนี้ว่าเราไม่รู้ ไม่เป็นไร เราไม่เคยมี ไม่รู้ก็คือไม่ผิดนะ เราไม่เป็นไร
ตอนแรกนะผมว่า
ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
ผมดูใน YouTube ก็ไม่มีด้วยนะ
เดี๋ยวผมจะลงคลิปแรกเอง
เฮ้ย
เออ
จริง เราต้องทำคลิปนี้ให้คนที่เขาค้นหารุ่นนี้นะ
ไม่นะ ถ้าคุณไม่มาเอา
มันไม่มีไอ้ตรงนั้นบัง
ไม่
มันก็เห็นแล้ว
ประเด็นคือผมพิมพ์ไปใน YouTube อะ วิธีการเปิดถังน้ำมัน nissan navara มันไม่มีเลย
อ๋อ เหรอ
มีแต่เปิดน้ำมันเครื่อง
เออ
น้ำมันอะไร แต่เปิดฝาถังน้ำมันมันไม่มีเลย
เออ
เพราะว่าเราถ้าเกิด
มัน
น่าจะมีวิวดีอยู่นะ น่าจะเรื่อยๆอยู่นะ
มันเป็นที่เราแหละ คือเราเอาไอ้พวงมาลัย
คนอื่นเขาก็น่าจะไม่เหมือนเราเนาะ
เห็นเละมันก็มีตัวหนังสือเลยแล้วเนาะ
ใช่
สัญลักษณ์อยู่
เราเจ้าลองออก เจ้านั่งก็เจ้าก็เห็นเลยนั่นน่ะ
ถ้าอย่างนี้ใครก็หาไม่เจอหรอกอย่างนี้ <laughs> ยิ่งๆ มือใหม่ด้วยจบเลยหาไม่เจอแน่นอนอ่ะ เออครับผม คือมันเป็น คือแค่รู้ไง เพราะมันมีสัญลักษณ์ใช่ไหม
คนอื่นทั่วไปเขารู้อยู่แล้วว่าถังน้ำมันอยู่ตรงนั้น แต่ที่เราไม่เห็นคือเราไปเอาสายสิญจน์ไป
ใช่ นั่นแหละ
แต่ เฮ้ย เผื่อมีคนเอาสายสิญจน์ปิดเหมือนเราไง
เออ เอา โอเค
อาจจะมี อาจจะมี
โอเคผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากนี่มายินดีกับน้องชาย ต้อนรับน้องใหม่นะ FC อีกหนึ่งคันนะครับผม ก็ขอให้เป็นคันที่โชคหมานนะครับผม ดูแลรักษา
ปลอดภัย
ด้วยความปลอดภัย เจ้าของ คนที่ขี่ คนที่ขับก็ให้ปลอดภัยนะครับผม
ครับผม
ก็ขอให้รุ่งเรืองต่อไปครับผม รถคันนี้นะครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีกับแม่นายนะครับ
ครับ ครับผม
เอกกี้ซียูก็ขออนุญาต
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ ป้ายทะเบียน